สิบ่ได้เด้ บางคน
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายวัชริตจิตเจริญนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าบริษัทไลฟ์กรุ๊ป
เจ้ายังอยากนอน
จำกัดนะครับ ในหมวดหมู่เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ทุกท่านครับ ผมคิดว่าทุกท่านคง ต้องใช้ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เกือบทุกคนนะครับ ก็คือ
เป็นเบอร์เหมือน
ยาสีฟันของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะแปรงฟันวันละ3 ครั้ง
อาจารย์
บางท่านอาจจะแปรงถึงวันละ 4-5 ครั้งหลังทานอาหารก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็เลย อยากจะไม่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปเรานะครับ ก็คือยาสีฟันนะครับผม ยาสีฟันของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่าน หน้าตาแบบนี้ของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปเรามันจะมีข้อแตกต่างกับท้องตลาดยังไงเลยครับ ก็คือ 1 เขาจะมีเห็ดหลินจือนะครับ เห็ดหลินจือ 2 จะมีว่านหางจระเข้นะครับ
เบามื้อเช้า
2 สรรพคุณมาผสมกัน แล้วมันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็คือประโยชน์สูงสุดยังไงเลยครับ ก็คือเขาจะสามารถ ช่วยในเรื่องการป้องกันฟันโยกฟันคลอนนะครับ ใครที่มีอาการหรือว่าใครที่พบปะหรือว่ารู้จักใครที่มีฟันโยกฟันคลอนนะครับ แนะนำเลยครับ
แล้วเป็นเบอร์
ยาสีฟันบริษัทเรานะครับ ก็จะช่วยไปกระชั
มากินไรอ่อน
บฟันเราจากที่โยกคลอนให้กลับมาแน่น แข็งเหมือนเดิมแข็งเหมือนตอกเสาเข็มไว้นะครับ และก็สรรพคุณอีกอย่างก็คือช่วยบรรเทาแผลในปากนะครับ ใครที่เป็นแผลในปากผู้พองแบบร้อนในอย่างนี้นะครับ เขาก็ช่วยบรรเทาได้ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยในเรื่อง การขจัดคราบกาแฟต่างๆนะครับ ตัวนี้เขาจะช่วยขัดดีนะครับ เพราะว่าเขาจะช่วยทำความสะอาดนะครับ ซอกฟันรอยลึก ทุกซอกทุกมุมนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าจะแปรงคู่กันกับยาสีฟันไลฟ์กรุ๊ปของเรา นะครับ แปรงสีฟันของเราก็มีคะแนนนะครับ แปรงสีฟันของเราจะมีซี่เล็กๆ ตรงนี้นะครับ เขาจะสามารถทะลุทะลวงไปถึงข้างนอกข้างในนะครับ ตามซอกฟันที่แปรงทั่วไป ไม่อาจเข้าถึง อันนี้เขาจะซอกซึมไปได้นะครับผม แล้วก็ นี่นะครับ เขาจะไม่มีสารเติมเต็ม สารเติมเต็มอย่างเช่นแป้งนะครับ ไม่มีส่วนผสมของแป้งเลยนะครับ ถ้าเป็นของท้องตลาดเวลาเขาโฆษณาเห็นไหมครับ เขาจะบีบออกมาแล้วก็เต็มแปรง บีบออกมาแล้วก็เต็มแปรงอย่างนี้ลวดถึงนี้นะครับ แต่ของเราใช้นิดเดียวประมาณเท่าเมล็ดข้าวโพดนะครับ เท่าเมล็ดข้าวโพดเองนะครับ แต่ฟองเขาก็จะมีเยอะเยอะกลิ่นเขาก็จะ มีกลิ่นหอมสดชื่นนะครับกลิ่นหอมสดชื่น เวลาใครที่มีอาการแบบ ไอ้ตื่นนอนมารู้สึกว่าเหม็นบูดปากนะครับ นี่แหละครับใช้ของบริษัทเราเป็นสมุนไพรรับรองไม่มีอาการอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่มีแป้งมันในการผสมเลยนะครับ นี่ครับผมสรรพคุณของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปและก็ข้อดีอีกอย่างนะครับผมลืมบอกของเราจะไม่มีสารขัดฟันด้วยนะครับ สารขัดฟันนะครับ ทุกท่านนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้นะครับยาสีฟันเรา บีบออกมา บีบออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับและทุกท่านก็ลูบดูนะครับลูบดูลูบดูลูบดูนี่ครับ ของเรามันจะลื่นหมดเลยนะครับ ลื่นเหมือน ลื่นเหมือนไม่มีอะไรมาหยาบๆมาติดฟัน ถ้าของท้องตลาดหรือว่าของบริษัทอื่นที่เขาว่ามีเกลือขัดฟัน อันนั้นเขาอาจจะทำให้ ฟันเราสารเคลือบฟันเรา หายไปทีละนิดทีละนิดก็อาจจะทำให้ฟันเราผุก็ได้นะครับ แต่ของเรามันจะเนียน เนียนนิ้วเนียนมือ ถ้าเรา คิดดูนะครับทุกท่านถ้าเราสีเข้าไปในฟัน ฟันเราก็จะลื่น ลื่น ลื่นหมดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เพราะว่าของเราไม่มีสารขัดฟัน และก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ยาสีฟันของบริษัทเราเขาจะช่วยในเรื่อง ทา ใครที่มีแผลผุพองนะครับ หรือว่าไฟไหม้ใหม่ ๆ นะครับ เอาตัวนี้ไป แปะไปทาตามแผลผุพอง ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องมันจะเย็นนะครับ มันจะเย็น มันจะรู้สึกเย็น รู้สึกเย็นเลยนะครับ ถ้าใครแผลไฟไหม้นะครับ แล้วก็แผลใครที่เป็นมีอาการผื่นคันนะครับ เป็นผื่นเป็นคัน ตรงนี้เขาจะช่วยทาแล้วทำให้แผลเราแห้งนะครับ จากแผลที่เป็นแดงเป็นผดผื่นทำให้แห้ง อันนี้ครับ อันนี้ลูกค้าหลายคนเขาก็พูดมานะครับ ไม่ใช่ผมพูดเองนะครับ เรื่องรักษาแผลรักษาผดผื่นคันนะครับยาสีฟันไลฟ์กรุ๊ปนะครับผม ขนาด 160 กรัมนะครับ ราคา 190 บาท ถ้าเป็นสมาชิก 150 บาท คะแนนก็ 85 คะแนนครับผม มีคะแนนทุกอันนะครับ อันนี้ก็มีคะแนนเหมือนกันนะครับ แปรงสีฟัน นะครับผม วันนี้ก็ขอจบการรีวิว สินค้าในชีวิตประจำยาสีฟันนะครับผม ขอบคุณมากครับ